กันให้ร่างกาย ช่วยป้องกันเชื้อโรคทำให้ร่างกายมีภูมิคุ้มกันที่ดี และยังช่วยป้องกันโรคมะเร็งด้วยค่ะ ข้อ 2 การกินส้มช่วยในระบบขับถ่ายทำให้การขับถ่ายได้ดี เพราะในส้มมีใยอาหารสูง ข้อ 3 ช่วยลดความดันโลหิต ส้มเป็นผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูงและมีโซเดียมค่อนข้างต่ำ ช่วยในเรื่องของระบบไหลเวียนโลหิตทำให้ร่างกายควบคุมความดันโลหิตได้อย่างสมดุล ข้อ 4 ช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจ ทำให้หัวใจเต้นในจังหวะปกติ ช่วยในการไหลเวียนของเลือดให้เป็นไปได้อย่างสะดวก ทำให้หัวใจทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพดีขึ้น ข้อ 5 ช่วยบำรุงสายตา ลดความเสี่ยงของโรคจอประสาทตาเสื่